ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีเป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง ด้วยความมุ่งมั่นที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน จึงยกระดับขีดความสามารถด้านการให้บริการที่โดดเด่น มุ่งให้ประชาชนได้รับความสะดวก รวดเร็ว ประหยัดค่าใช้จ่าย และเข้าถึงการให้บริการด้วยเทคโนโลยี มีนวัตกรรมที่ทันสมัย และเจ้าหน้าที่ทำงานเชิงรุก ฉับไว ให้บริการอย่างเต็มกำลัง โดยมีการริเริ่มพัฒนาระบบงานสู่ความยั่งยืนและเป็นเลิศจนเป็นที่ยอมรับ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน และนำแนวทาง จี อี ซี ซี มาพัฒนาต่อยอดให้เป็นศูนย์ราชการสะดวก ซึ่งมีภารกิจงานรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์โดยให้บริการนอกเวลาราชการสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน ไม่หยุดพักเที่ยง และให้บริการออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งมีความโดดเด่นกว่าหน่วยงานอื่น มีระบบขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงศูนย์ดำรงธรรมได้อย่างสะดวก มีรถศูนย์ดำรงธรรมเคลื่อนที่เร็วเตรียมพร้อมให้บริการ มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการสตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน จัดพื้นที่ให้มีความเหมาะสมในจุดที่สำคัญ หรืออันตรายให้เป็นไปตามหลักสากล มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตรายและอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการประชาชน เช่นน้ำดื่มเก้าอี้นั่งพักรอ ไวไฟฟรี คอมพิวเตอร์ เป็นต้น มีห้องน้ำสะอาด และถูกสุขลักษณะสำหรับประชาชน และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ มีกิ่ง มีไฟเตือน เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือทันที มีการจัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น คัดกรองผู้รับบริการให้คำแนะนำ หรือช่วยเตรียมเอกสารเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในการบริการและลดระยะเวลารอคอย มีจุดประเมินผลความพึงพอใจทั้งแบบเขียนและสแกน มีป้ายเตือนพื้นที่ราชการเขตปลอดบุหรี่ และปัจจุบันเราประสบปัญหากับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงมีการดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยง เช่น ตรวจคัดกรอง วัดอุณหภูมิสแกนไทยชนะ มีฉากกั้น และเจลล้างมือไว้ให้บริการ มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงได้ตามกฎกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน มีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ วิเคราะห์ผลสำรวจและนำไปออกแบบระบบการให้บริการ มีการเพิ่มช่องทางแบบออนไลน์ มีกลไกการรับฟังและตอบสนองผู้รับบริการรวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน มีการประชุมค้นหาปัญหาอุปสรรคของการให้บริการที่เกิดขึ้น และคาดว่าจะเกิดขึ้น และนำไปแก้ไขปรับปรุง มีการบูรณาการการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสอดคล้องกับทรัพยากรที่มีจำกัด โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน มีการวิเคราะห์ประเมินความต้องการด้านกำลังคนที่จำเป็นและจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมในการให้บริการ คิดค้นแสวงหาแนวทางใหม่ ทำให้เกิดการปรับปรุงการให้บริการสามารถตอบสนองปัญหาความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เก็บข้อมูลงานบริการหลักในรูปแบบดิจิทัล มีการปรับปรุงงานบริการให้มีขั้นตอน ระยะเวลาลดลง มีการเพิ่มช่องทางของการให้บริการโดยให้มีความเชื่อมโยงกัน มีงานบริการที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากงานบริการหลัก ได้แก่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ งานจิตอาสางานบริการรับส่งกลับบ้าน และไปติดต่อหน่วยงานอื่น มีการใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับปรุงการให้บริการหรือสร้างบริการใหม่ การดำเนินการยกระดับศูนย์ราชการสะดวกตามแนวปฏิบัติที่ดีดังนี้ มีการให้บริการเชิงรุกสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงบริการได้ง่าย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเครือข่ายความร่วมมือบูรณาการเป็นศูนย์อำนวยการร่วมอำนวยความสะดวกให้บริการประชาชนณจุดเดียว มีการสร้างนวัตกรรม และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อลดภาระให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชน ทั้งเรื่องระยะเวลาขั้นตอน และค่าใช้จ่าย โดยมีผลลัพธ์การประเมินผลความพึงพอใจของผู้รับบริการที่มีต่อศูนย์ดำรงธรรม โดยมีการประมวลและสรุปผลสำนักงานสถิติจังหวัดอุดรธานี ประชาชนมีระดับความพึงพอใจที่มีต่อเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพรวมอยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดแปด การลดระยะเวลาการให้บริการ และการคาดการณ์ความประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับผู้รับบริการ จากการเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่ายทำให้ผู้รับบริการสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางมารับบริการด้วยตนเอง ณ ศูนย์ดำรงธรรมโดยสามารถเทียบเป็นจำนวนเงินได้ดังนี้ จำนวนผู้รับบริการผ่านช่องทางออนไลน์และช่องทางคอลเซ็นเตอร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน คูณด้วยค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาทคิดเป็นจำนวนเงินที่ผู้รับบริการสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท ปัจจุบันมีการพัฒนาและขยายช่องทางการให้บริการถึง สิบเอ็ด ช่องทางด้วยกัน เช่น ด้วยตนเอง ผ่านช่องทางออนไลน์ โทรศัพท์ จดหมาย เป็นต้น มีระบบการให้บริการประชาชนสามารถร้องเรียนร้องทุกข์ติดตามสถานะเรื่องร้องเรียนผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้ผู้รับบริการเกิดความสะดวกสบาย ประหยัดค่าใช้จ่าย ข้อมูลร้อยละของผู้รับบริการผ่านระบบออนไลน์เมื่อเทียบกับผู้รับบริการทั้งหมด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีมีผู้รับบริการ รวมทั้งสิ้น เก้าร้อยห้า คน มีผู้รับบริการผ่านช่องทางออนไลน์ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ของผู้รับบริการทั้งหมด ชีวิตมีปัญหาไม่มีทางออกบอกศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีช่วยได้
หนี้ที่เราจะสูญ
ขอหลังโฉนด
ภาระใช้จ่ายในบ้านเราก็เยอะ
ถ้าปัจจุบัน
เราต้องเลี้ยงหลาน
ถ้ามันยังเป็นชื่อนายอยู่ใช่ไหมครับ
รู้สึกได้ มาเจอ
มันก็เป็นที่ของนาย
ศูนย์ดำรงธรรมที่ช่วยเหลือเราได้
แต่ยังไม่ได้ขายให้ใคร
รู้สึกประทับใจขอบคุณเจ้าหน้าที่
ครับ ถ้าทำเป็นที่คนอื่นเดี๋ยวค่อยกลับมาหาผม
ขอบคุณท่านผอด้วยนะคะ
เออ
ที่หนี้ศูนย์แล้วคิดว่าไม่ได้คืน ค่ะ
ต้องไปดูหลังโฉนดปัจจุบันก่อน
เป็นที่พึ่งจริงๆค่ะประทับใจมากค่ะขอบคุณมากนะคะ <laughs>
นะครับ เดี๋ยวจะเอาที่เขาตรวจสอบให้